สวัสดีค่ะ พบกับมินิมันนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาหา Dogecoin ฟรีๆกันเลยนะ ซึ่งเป็นการเคลมฟรีที่ไม่มีการนับเวลานะคะ พอเราเคลมเสร็จเราก็สามารถเคลมต่อได้เลย แล้วก็การถอนเนี่ยไม่มีขั้นต่ำนะคะ สามารถทำได้ทั้งในมือถือแล้วก็ในคอม แต่ว่าต้องเข้า Faucet Pay เท่านั้นเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มี Faucet Pay นะคะ แอดจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ พร้อมทั้งวิธีการฝากถอน Faucet Pay ให้เรียบร้อยแล้วเนาะ ยังไงก็มาดูเว็บไซต์นี้กันเลยดีกว่าค่ะ เปิดลิงก์ที่ Mini Money แนบไว้ข้างล่างนะ ก็จะเจอเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราไปก๊อปที่อยู่ Dogecoin ที่ Faucet Pay มาแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะคะ พอใส่เรียบร้อยกด Claim Now นะคะ พอเรากดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหน้าตามันจะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหนเนาะ พอกดเรียบร้อยนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้เข้ามาแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เพราะว่าเรายังไม่ได้เคลมเนาะเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ มันจะมีขั้นตอนที่หนึ่งบอกเราไว้ ก็คือขั้นตอนที่หนึ่งให้เรากดเคลม เราก็เลื่อนลงมานะคะ เราจะเจอคำว่า claim now ที่เป็นสีเขียว กดไปเลย พอกดเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่สองให้เราทำ captcha ให้เรียบร้อยนะคะ เราก็กดเลยค่ะ พอทำเรียบร้อยเลื่อนลงมานะคะ เราเจอปุ่มเคลมเล็กๆสีเขียวเนอะ บางทีก็อยู่ซ้าย บางทีก็อยู่ขวานะคะ กดเลยค่ะ พอกดเรียบร้อยนะคะ มันก็จะบอกว่าขั้นตอนที่สามคุณเคลมเรียบร้อยแล้วจำนวนเท่านี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เคลมต่อได้เลยนะ แต่ว่ายังไม่ต้องเช็ค Faucet Pay นะ เพราะเรายังไม่ได้กดถอนนะคะ สมมุติเราทำเสร็จแล้วเราก็จะไปเคลมต่อเลย เรายังไม่ถอนเนาะ แล้วก็มาคำว่า Faucet ข้างบนตรงนี้นะคะ กดเลย พอกดเรียบร้อยนะคะ หน้าตามันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม วนลูปเป็นวงกลมแล้วเราก็ทำได้เลยเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ แล้วกดเหมือนเดิม เหมือนเดิมเด๊ะๆเลยค่ะ อันนี้มันก็บอกว่าบวกให้เราอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน เนาะ ตรงนี้มันจะยังไม่บวกนะคะ ถ้าเราไม่ refresh หน้าเนอะ เราลอง refresh หน้านะคะ นี่บวกให้เราเรียบร้อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองเคลมอีกครั้งหนึ่งว่ามันได้จริงไหม มันไม่นับเวลาจริงไหม แล้วก็กดที่ faucet ข้างบนนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมากดคำว่าเคลม แล้วก็ทำ captcha ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็กดเคลมอีกทีนึงเรียบร้อยนะคะ เอาล่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาที่ withdraw ตรงนี้ค่ะ ปุ่มสีฟ้านี่เลยกดเข้าไป พอกดนะคะ มันก็จะบอกว่าตอนนี้เรามีอยู่เท่านี้นะ ให้เรากดถอนนะคะ กดคำว่า withdraw ตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่า faucet pay อีกครั้งหนึ่งค่ะ พอกดเรียบร้อยนะคะ มันก็บอกว่าจำนวนทั้งหมดนี้เข้า Faucet Pay นะคะ เดี๋ยวเราไปเช็คที่ Faucet Pay กัน แอดขอแนะนำอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆ คือว่าแต่ละเว็บเนี่ยมันจะต้องมีการเติมเหรียญเข้าไปหลังบ้านของเว็บนั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบบค้างเหรียญไว้จำนวนเยอะๆเนี่ย ถ้าเขายังไม่ได้เติมเราอาจจะถอนไม่ได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าเว็บไหนก็แล้วแต่ที่เราถอนมาไม่ว่าจะกี่ครั้งก็แล้วแต่นะคะ เราอย่าไว้ใจนะให้เราถอนให้บ่อยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพราะว่าเว็บพวกนี้มันไม่มีความถาวรอะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปไว้ใจมัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเข้า Faucet Pay ทันทีอย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะคะ อ่า เข้าแล้วนะคะเนี่ย สี่หมื่น กว่าด็อกนะคะ ก็เว็บนี้ง่ายๆแค่นี้เลย ยังไงวันนี้มินิมันนี่ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ